ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ ประมาณหมื่นสองหมื่นสามนะครับ อันนี้ขึ้นมาเท่าไหร่นะ อ่า จากหมื่นสองหมื่นจากหมื่นสามอะจากหมื่นสามก็ขึ้นมา อ่า ประมาณหกพันนะครับ ประมาณหกพันบาทนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็คือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาอยู่ในช่องของ PeAui ADA นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับแพลตฟอร์ม อี เอ็ม ซี ดี ดอท ไอ โอ นะครับ ก็หลังจากที่ ห่างหายการอัปเดตไปค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ ก็ คือแพลตฟอร์มนี้นะครับจะเป็นการลงทุนนะครับ ก็คือจะไม่มีการแบบ ฟรีนะครับ ก็จะไม่มีการฟรีนะครับ ก็ลงทุนล้วนๆนะครับ ก็นะครับในแพลตฟอร์มนี้นะครับ ผมก็ได้ ลงทุนไปนะครับ ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันสามร้อย ประมาณนะครับ ประมาณ สองพันสามร้อย นะครับ แล้วผมก็ได้กำไรมานะครับ พอสมควรนะครับ ก็ จากที่ ราคามันขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็กำไรรายวันด้วยนะครับ ไปดูที่ แผนที่หนึ่งนะครับ แผนที่หนึ่ง ตอนนี้ ระยะเวลาผ่านไปแล้ว สามร้อยสี่สิบวันนะครับ ก็ทั้งหมดระยะเวลาทั้งหมดก็คือสามร้อยหกสิบวันนะครับหนึ่งปีนะครับ ลงทุนนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นกำไรรายวันที่ผมได้รับนะครับ ก็ อาจจะไม่ไปหน้าถัดไปแล้วกัน ก็ขออยู่หน้านี้แล้วกัน ก็ เริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบสี่เดือนแปด สองพันยี่สิบห้านะครับ แล้วก็วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ส่วนอของวันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ยังไม่เข้านะครับ เพราะว่า มันจะเข้าตอนประมาณเจ็ดโมงนะครับ ประมาณเจ็ดโมง ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีห้าครึ่งนะครับ ก็ยังไม่เข้านะครับ ก็ปกติก็เข้าทุกวันนะครับสำหรับกำไรตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า passive passive income นะครับ ก็คือ รับรายได้ในทุกๆวันนะครับ แม้แม้ขนาดเรานอนหลับนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องลงทุนนะ ถ้าเราไม่ลงทุนก็ มันก็ไม่มีเราก็ไม่มีรายได้ครับ ก็นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของแผนที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะมีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เหรียญอ่า บี ซี เอช หรืออ่า Bitcoin Cash นะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปดูในแผนที่สองนะครับ ในแผนที่สองอันนี้ผมเพิ่งเพิ่มเงินลงทุนไปเมื่อวานนี้นะครับ เพิ่มเงินลงทุนไปอีกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ในแผนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นะครับ บี ที ซี เอ้ย บี ซี เอช นะครับ ก็ Bitcoin Cash เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเปิดเปิดไว้สองแผนนะครับ ลงทุน ช้ากว่ากันนะครับ ก็แผนนี้ก็เพิ่งได้สามร้อยยี่สิบเจ็ดวันนะครับ ก็ ทั้งสองแผนนะครับ ก็จะจบใน ปลายเดือน กันยานะครับ ปลายเดือนกันยานะครับ คือจะบอกว่า การที่ว่าผมได้รับกำไรรายวันใช่ไหมเมื่อถึงครบกำหนดทุกสิ้นเดือนนะครับ มันจะรวมยอดดอกเบี้ยทั้งหมดที่บวกอยู่ตรงนี้มันจะรวมยอดดอกเบี้ยที่ผมได้อะ เข้าเข้ามารวมกับ มันจะรวมยอดดอกเบี้ยที่ผมได้นะครับเข้ามารวมกับเงินต้น เข้ามารวมกับเงินต้นเข้ามารวมกับเหรียญบิตคอยน์ข้างต้นเสร็จแล้วนะครับ อ่าผมก็จะได้อัตราดอกเบี้ยใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ ย้อนกลับไปให้ดูนะครับก็ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยของเดือนนี้นะครับของเดือนสิงหาคมนะครับ ก็คือได้อยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สองหนึ่งหกสี่ นะครับเดี๋ยวผมจะย้อนไปดู ประมาณช่วงเดือนเจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นวันที่สิบห้า สิบห้าเดือนแปด สองพันยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูประมาณช่วงเดือนเจ็ดน่าจะอยู่ประมาณหน้าที่สาม อันนี้ก็คือช่วงจังหวะนะครับวันที่ยี่สิบแปด ช่วงวันที่ยี่สิบแปดนะครับเขาได้รวม ยอดเงินของผมนะครับ ไอเขาได้รวมยอด ดอกเบี้ยที่ผมได้รับนะครับแล้วก็โอนเข้าไปรวมกับเงินต้นนะครับที่ที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ดนะครับสองพันยี่สิบห้านะครับผมยังได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งห้านะครับก็คือศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ตัวแล้วก็สองหนึ่งห้านะครับพอหลังจากยอดรวมตรงนี้นะครับเข้ามาอยู่ในรวมกับเงินต้นแล้วนะครับผมพอเดือนถัดมานะครับ อ่าไหนเดือนถัดมา เดือนถัดมา ผมก็ได้รับเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ จากตอนแรกนะครับอ่า ศูนย์จุดศูนย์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 สองหนึ่งห้า นะครับก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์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 สองหนึ่งหกสี่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือมันจะเพิ่มแล้วก็ตัดยอดตัดยอดในทุกๆเดือนเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอ่า ดอกเบี้ยทบต้นนะครับดอกเบี้ยทบต้นนะครับก็คือจะเอาดอกเบี้ยของเดือนนี้มาทบต้นในเดือนนั้นแล้วก็คิดอัตราดอกเบี้ยใหม่ในเดือนถัดไปแล้วพอสิ้นเดือนปุ๊บก็จะเอาดอกเบี้ยของเดือนนั้นมารวมกับเงินต้นของ ทั้งหมดแล้วก็พอเดือนถัดไปก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยใหม่ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะไม่แบบ เท่าเดิมตลอดในทุกๆเดือนนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือนประมาณนั้นนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวไปดู ทางด้านราคาของเหรียญ Bitcoin Cash นะครับใน CoinMarketCap นะครับ ก็นะครับ อัปเดตราคากันหน่อยนะครับก็ ปัจจุบันนะครับราคา ต่อหนึ่งเหรียญนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า บาทไทยนะครับ ก็นะครับ ทรงกราฟตอนนี้ก็คือแบบ ไปแบบเรื่อยๆเลยนะครับ ไปแบบเรื่อยๆเลยก็ ขึ้นก็ไม่มากนะครับลงก็ไม่เยอะนะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะราคาน่าจะอยู่ประมาณ ประมาณหมื่นสองหมื่นสามนะครับอันนี้ขึ้นมาเท่าไหร่นะ อ่าจากหมื่นสองหมื่นจากหมื่นสามอะจากหมื่นสามก็ขึ้นมา อ่าประมาณหกพันนะครับประมาณหกพันบาทนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับก็คือเดี๋ยวย้อนกลับไปที่ อี เอ็ม ซี ดี ดอท ไอ โอ นะครับก็คือ อ่าจากมูลค่าตรงนี้นะครับจากมูลค่าตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าเหรียญตรงนี้นะครับจากตอนแรกนะครับผมลงทุนประมาณอ่า เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมลองคิดดูก่อน มันประมาณ สามสิบสามจุดห้า เงินดอลลาร์ในในตอนที่ผมลงทุนนะมัน สามสิบสามจุดห้า อ่ามันประมาณ สองพันสองร้อย ครับอ่ามันประมาณ สองพันสองร้อย ก็ประมาณประมาณหกสิบห้าเหรียญนะหกสิบห้าเหรียญ ถ้าเอายอดตอนนี้ไปลบหกสิบห้าเหรียญ อ่าหนึ่งหนึ่งเก้า ลบหกสิบห้า เท่ากับเท่ากับว่าผมได้กำไรมาห้าสิบสี่เหรียญห้าสิบสี่เหรียญ ยู เอส ห้าสิบสี่เหรียญ ยู เอส คูณยอดเงินณปัจจุบันนะก็ประมาณสามสิบสองบาทคูณสามสิบสองเท่ากับ เท่ากับว่าผมลงทุนไป สองพันสองร้อย แต่ว่าผมได้กำไรมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับโดยประมาณนะครับ ก็ มาอัปเดตนะครับมาแจ้งนะครับว่าแผนที่ผมลงทุนไว้นะครับก็ใกล้จะจบแล้วนะครับในปลายเดือนกันยานี้นะครับปลายเดือนกันยานี้ผมก็จะทำการถอนนะครับออกไป เข้ากระเป๋า Bitkub แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู อีกคลิปหนึ่งนะครับก็คือเป็นการอัปเดตการถอนนะครับจริงๆผมถอนออกไปจริงๆผมเปิดไว้ประมาณสี่แผนเลยนะผมเปิดไว้ประมาณสี่แผนแล้วก็ผมได้ถอนเงินออกไปแล้วนะครับผมได้ถอนเงินออกไปแล้ว ได้ถอนเงินออกไปประมาณสองครั้งสองครั้งแล้วนะครับ ก็คือมันจะเป็นแพลตฟอร์มอ่าเดี๋ยวผมไปให้ให้ไปดูที่หน้า อ่าหน้าแพลตฟอร์มเลยหน้า home เลย ก็คือจริงๆแล้วมันจะเป็นแพลตฟอร์มอ่าสำหรับ ขุดเหรียญ อ่ามันจะเป็นคล้ายๆอ่าถ้าเพื่อนๆรู้จักอ่า NiceHash ไหมนะถ้าเพื่อนๆรู้จักเว็บไซต์ของ NiceHash หรือว่าแอปพลิเคชันของ NiceHash นะครับก็จะเป็นการอ่าขุดเหรียญ นะครับคือถ้าเพื่อนๆมีอ่าเขาเรียกว่า อ่าการ์ดจอการ์ดจอคอมพิวเตอร์นะครับเราก็ต้องใช้การ์ดจออ่าที่มันอ่ามีความ ค่อนข้างแรงนะครับสเปคค่อนข้างแรงเพื่อที่จะมาขุดเหรียญนะครับ ก็นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจที่อยากขุดเหรียญนะครับก็ให้กดไปที่เมนูคำว่า mining นะครับ mining mining account mining ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดไปที่ mining account ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ มันก็จะมีเหรียญให้ขุดอยู่อ่า มันจะมี Bitcoin มี มีหลายๆเหรียญนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูเอานะครับมาลองมาดูขุด Ethereum ได้ด้วยนะครับขุดได้ขุดได้เยอะเลยล่ะขุดได้เยอะเลย เหรียญ Dash ก็ได้เหรียญ Bitcoin Cash ก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่มีไม่มีเอ่อคอมพิวเตอร์ตัวแรงแล้วก็ เอ่อ เพราะว่ามันต้องติดตั้งโปรแกรมนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะไอ้นี่ จะดาวจะดาวน์โหลดเพื่อ จะดาวน์โหลดโปรแกรมเพื่อขุดเหรียญนะเพื่อนๆต้องติดตั้งโปรแกรมลงเครื่องนะครับเพราะว่า มันจะต้องติดตั้งลงบน พี ซี หรือคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ต้องใช้การ์ดจอแรงมากแล้วก็ต้องขุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยต้องเปิดไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผม ผมไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มกับค่าไฟไหมนะมันจะคุ้มกับค่าไฟไหมนะแล้วก็อีกอย่างถ้าไม่มีแอร์หรือไม่มีอะไรที่มันทำความเย็นให้กับ คอมพิวเตอร์ พี ซี หรือการ์ดจอนะผมว่าเจ๊งครับขุดได้ไม่เกินหนึ่งเดือนหรอก ผมว่าน่าคอมน่าจะแฮงซะก่อนเพราะต้องเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ก็มาแนะนำอัปเดตประมาณนี้นะครับยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง PeAui ADA ของผมด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะมาอัปเดตในครั้งต่อๆไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ